สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของเราอย่าง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี ระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 มกราคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดทันที 10,000 บาท หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 28 กันยายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบ auto แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดในแนวรับของเราอย่างทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปักกหลังดัชแมนกันก่อนเลย เมื่อเขาไปรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ระหว่างช่วงพักเบรกทีมชาติหนนี้ และเพิ่งจะทำประตูโทนพาทีมคว้าชัยชนะเหนือทีมแกร่งอย่างทีมชาติเบลเยียมมาได้ 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ฟานไดค์ยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมชาติมาโดยตลอด ขณะที่ทางยูเรียนทิมเบอร์และนาธานอาเกก็มักจะถูกเลือกมาจับคู่เป็น partner กับเขาตามแต่แท็กติกและคู่ต่อสู้ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางมาโก้แฟนบาสเทนอดีตดาวยิงระดับตำนานของทัพอัศวินสีส้ม เจ้าของฉายาเพชฌฆาตพรายกระซิบก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของทางฟานไดค์นั้นยังสู้เพื่อนร่วมทีมของเขาไม่ได้ ยูเรียนทิมเบอร์เป็นปะกหลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเราณเวลานี้นะแฟนบาสเทนกล่าว เขามักจะเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดหรือโดดเด่นขึ้นมาซึ่งก็เหมือนอย่างนาธานอาเก้นั่นแหละ ขณะที่กองหลังที่ดีที่สุดของเราอย่างทางเวอร์กิล ฟานไดค์กลับมักจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นน้อยที่สุดในตัวเลือกทั้ง3คนดังกล่าวในหลายๆโอกาสซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะ ในตอนนี้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากซึ่งนั่นต้องขอขอบคุณยูเรียนทิมเบอร์และทีมชาติเองก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเพราะตัวของเขาเองด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องขอขอบคุณเขาสำหรับฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเมื่อเขาอยู่ในสนามมันจะช่วยให้เราเล่นบอลกันได้ง่ายขึ้นตั้งบอลจากแนวรับขึ้นมาได้ง่ายขึ้นและทำให้งานของเราในภาพรวมง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับปากหลังตัวกลางของเรากันไปแล้ว ข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะตัวความหวังของเรากันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของอิบราฮิม่า โคนาเต้ปากหลังพันแกร่งทีมชาติฝรั่งเศสที่เราไปคว้าตัวมาจากทางอาเบราฟซิกตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วและเขาก็ใช้เวลาปรับตัวเข้ากับทีมอยู่พักหนึ่ง ทว่าในช่วงท้ายซีซั่นเขาก็เบียดทางโจเอลมาติฟจนขึ้นมาเป็นตัวจริงจับคู่กับทางเวอร์กิล ฟานไดจ์ได้อย่างสง่าผ่าเผยและทำให้หลายคนเชื่อมั่นกันว่านี่แหละคือนักเตะแห่งอนาคตสำหรับแนวรับของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามแทนที่การแข่งขันในฤดูกาลนี้จะเป็นปีที่เขาได้ลงมาโชว์ฟอร์มแบบเต็มๆแต่เจ้าตัวกลับมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าระหว่างเกมอุ่นเครื่องตอนก่อนเปิดซีซั่น นั่นเกิดขึ้นในนัดที่เจอกับทางสตราบูและเขาก็ต้องพักยาวมาจนถึงตอนนี้และยังไม่มีโอกาสได้ลงสัมผัสยอดหญ้าให้กับทีมของเราเลยในการแข่งขันฤดูกาลใหม่แม้แต่นาทีเดียว แต่ล่าสุดดูเหมือนว่ามันก็พอจะมีข่าวดีให้เราได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างเมื่อช่วงพักเบรกทีมชาติที่มาคั่นกลางซีซั่นทำให้บรรดานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่มีเวลาในการพักฟื้นสภาพร่างกายของพวกเขามากยิ่งขึ้น หนึ่งในคนที่ได้ประโยชน์ไปแบบเต็มๆก็คือโคนาเต้นั่นเองเมื่อทาง RMC Sport สื่อชื่อดังจากประเทศฝรั่งเศสก็ได้ระบุออกมาเลยว่าเขาได้สลัดอาการบาดเจ็บหัวเข่าทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เจ้าตัวพร้อมที่จะกลับมาลงฝึกซ้อมแบบเต็มสูบกับทางลิเวอร์พูลได้อีกครั้งและน่าจะมีชื่อติดทีมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาทำการแข่งขันกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งทีมของเราก็มีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางไบรตัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะเป้าหมายสำหรับทีมของเราในอดีตที่ผ่านมาอย่างอินากิ วิลเลียมส์สตาร์ดังของทางแอตเลติกบิลเบากันบ้าง เมื่อเขาลงเล่นให้กับต้นสังกัดเดียวมาตลอดเส้นทางอาชีพหลังลงสนามไปแล้ว 346 นัดฝากผลงานทำไป 77 ประตูและตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากสโมสรมาโดยตลอด ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ในปี 2019 ลิเวอร์พูลของเราก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองและเคยยื่นข้อเสนอมามากถึง 78 ล้านปอนด์เพื่อทาบทามเขามาแล้ว ทว่าท้ายที่สุดการย้ายทีมดังกล่าวก็ไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องด้วยหลายๆเหตุผลและสโมสรของเราเองก็ไม่เคยรื้อฟื้นแผนการในการไล่ล่าตัวดาวเตะวัย 28 ปีรายนี้ขึ้นมาอีกเลย อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของวิลเลียมส์ก็ได้ไปเปิดเผยถึงสาเหตุที่เขาตอบปฏิเสธการย้ายทีมดังกล่าวระหว่างที่เขาไปสัมภาษณ์พิเศษกับอาร์สสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุ ทั้งนี้เขาได้ถูกนักข่าวสอบถามเลยว่ามันใกล้เคียงแค่ไหนกับโอกาสที่เขาจะได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลย้อนกลับไปณช่วงเวลานั้น ซึ่งวิลเลียมก็ยอมรับ แต่เขามีเหตุผลในการตัดสินใจของตัวเอง มันเป็นความจริงนะที่ผมมีตัวเลือกให้สามารถจะย้ายทีมได้ วิลเลียมส์กล่าว มันมีการติดต่อเข้ามาไม่ใช่แค่กับลิเวอร์พูลแต่เป็นหลายสโมสรเลยล่ะ แต่ผมเองก็มีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนมาโดยตลอด มันเป็นเรื่องที่สวยงามอย่างมากเมื่อมีหลายสโมสรพยายามจะเซ็นสัญญากับคุณ เพราะนั่นแสดงให้เห็นถึงผลงานในสนาม แต่ผมเองมีความชัดเจนไม่เคยเปลี่ยนแปลงว่าผมต้องการอยู่กับบิลเบาต่อไป มาพูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราในอดีตที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเป้าหมายในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแผงกองกลางกันบ้าง ในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราก็คือมอยเซส ไซเซโด มิดฟิลด์ดาวรุ่งพุ่งแรงของทางไบรตัน แต่จากกำแพงค่าตัวที่สูงเกินไปจึงทำให้ดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามมันก็มีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดออกมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลอาจจะรื้อฟื้นแผนการดังกล่าวขึ้นมาอีกครั้งเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะกลับมาเปิดตัวขึ้นในช่วงปีใหม่ ทว่าล่าสุดจากมุมมองของพอลโรบินสันอดีตมือกาวทีมชาติอังกฤษของทางลีดส์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เชื่อว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์จะไม่ดำเนินการอย่างที่มีรายงานข่าวกันออกมา ไม่เลยนะผมคิดว่ามันไม่มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นเลยโรบินสันกล่าว มันไม่ใช่ว่ามอยเซส ไซเซโดเป็นนักเตะที่ไม่ดีหรืออะไรแบบนั้นนะแต่นี่ไม่ใช่ดีลที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม ขณะเดียวกันทางไบรตันเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องขายนักเตะของพวกเขาออกมาเราได้เห็นเคสของมาร์ค คูคูเรยาไปแล้วว่าพวกเขาเรียกค่าตัวมหาศาลขนาดไหน พวกเขาจะต้องการให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ประเมินทีมที่มีอยู่ก่อนได้ดูว่านักเตะแต่ละคนของพวกเขาเป็นอย่างไรกันและดำเนินการตามสิ่งที่เขาต้องการสำหรับเดือนมกราคมนี้ ไม่เพียงเท่านั้นในอีก2เดือนข้างหน้ามันยังจะมีศึกฟุตบอลโลกด้วยนะดังนั้นโรเบโต เดแชบี้ไม่ได้มีเวลามากมายในการประเมินทีมของเขาเลยฉะนั้นผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นพวกเขาขายสตาร์ดังออกมาหรอก ในทางตรงกันข้ามพวกเขาอาจจะมีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยซ้ำซึ่งจะเป็นคนที่ผู้จัดการทีมต้องการแต่ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นนักเตะอย่างไซเซโดย้ายทีม เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นแข้งเบอร์หนึ่งที่เราจับตาดูกันมาโดยตลอด เขาคนนั้นก็คือจู๊ด เบลลิงแฮมมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่นับวันจะยิ่งโชว์ฟอร์มสุดยอดมากขึ้นเรื่อยๆทั้งในระดับสโมสรและกับทีมชาติอังกฤษ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตบิลสื่อชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ได้ตีข่าวใหญ่ประจำวันนี้ออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีโอกาสเซ็นสัญญากับเขาในเดือนมกราคมนี้เลย เรื่องดังกล่าวได้รับการขยายผลต่อมาในทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรของเราที่อ้างอิงแหล่งข่าวมาจากเมืองเบียร์ดังกล่าวโดยทีมของเราจะเสนอนาบีเกอิต้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาซื้อขายบวกกับเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อปิดดีลนี้ ทั้งนี้แม้ว่าเบลลิงแฮมจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีอยู่ด้วยแต่ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขา ขณะเดียวกันเกอิต้าก็ใกล้จะหมดสัญญาดังนั้นการใช้เขามาเป็นตัวล่อเพื่อให้ดอร์ทมุนด์ยอมคายทางเบลลิงแฮมออกมาจึงเป็นทางออกที่สุดยอดและจะช่วยลดค่าตัวของดาวเตะวัย 19 ปีลงมาได้ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ